ไม่ได้แถวตอนลึก เฉพาะในหมู่นะครับเฉพาะในหมู่ ซ้ายหัน เดี๋ยววันนี้ ตามที่เราคะแนนของใครไม่มีไม่ครบนะครับ ก็ต้องยอมรับในการกระทำของตนเองนะ จะโดนหักคะแนนนะครับโดนหักคะแนน ถ้าคะแนนไม่ผ่านจะต้องซ่อมนะอันนั้นจำไว้ การเดินลูกเสือจะต้องเดินในท่าแบกอาวุธเท่านั้น ก็ดำเนินการต่อไป เดี๋ยวจะซักซ้อมก่อนที่เราจะออกเดินนะครับ
ระหว่างนั้นจะมีผู้กำกับ
นั่ง นั่งลงไปครับ นั่งให้ตรงนั่งให้สบายนะครับอย่าชิดอย่าติดกัน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วม
สงบนิ่ง กองตรง วันทยาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
เป็นระบบหมู่ ห้ามแตกแถวเด็ดขาดนะครับ และในส่วนที่ เรากำลังเดิน ให้ชิด
ผู้กำกับแต่ละระดับชั้นนะครับ ท่านดำเนินการกิจกรรมของท่านได้เลยครับ
หมู่1กอง3พร้อมได้การรายงานตัวแล้วครับ
มีสมาชิกทั้งหมด
มีสมาชิกทั้งหมด 9 นายครับ
ไป อันนี้หมู่หนึ่งเอะหมู่ กองหนึ่งหมู่สาม อ๋อรายงานตัวครับขอรายงานตัวครับ ก้าวเข้าไป สั่งเรียกอาวุธเรียกอาวุธ
ยาวุธ
ตัวเองก็ก้าวเข้ามา เก้าเก้าใกล้ๆนะลูกเก้าอ่ะเก้า
หมู่2กอง1พร้อมได้รับการตรวจแล้วครับ
เรียบอาวุธ ปัญญาอาวุธ กองหนึ่งหมู่หนึ่งขอผมครับ
กองสองหมู่หนึ่งครับ
เพื่อนมาไม่ครบครับ
ถ้าอย่างนั้นสี่นายนี่อยู่รอก่อน
15 คนครบครับ เรียบอาวุธ
เดี๋ยวหมู่นี้ไปถ่ายรูปกับนายประหัตก่อน ได้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวฟังก่อน แล้วก็อีกหมู่หนึ่งส่งตัวแทนไปคนหนึ่งไปถ่ายรูปให้เพื่อน ที่เหลือนั่งลงก่อน
เร็ว แปลว่าพวกเราเป็นหนุ่มคนที่พูดเลย
ครับ
อ๋อครับ นี่จะเป็นอะไรครู
แล้วหมูมาช้าครับ
มันวิ่งแซงผมมาครู
ไปที่เหลือไปถ่ายรูป
มัน
ช้าเองครับนายหมู
ไป